ได้ไหม เอ๊ะ บาดเจ็บสาหัสหรือเปล่า ลุกขึ้นได้ไหม แล้วไงล่ะ ไม่ว่าข้าจะดีจะร้าย แต่ถึงอย่างไรข้าก็หมดสิทธิ์ในการสอบแล้วนี่นะ นี่เป็นครั้งที่สองของข้า ถ้าไม่ผ่านรอบนี้เสด็จพ่อก็จะให้ข้าไปแต่งงานกับคนอื่นแล้วล่ะ เอ๊ะ
ขยะ ขยะสิ้นดี เพียงแค่คนชั้นต่ำ3คนนี้ เจ้าก็ไม่สามารถฆ่าให้ตายได้ <laughs> จุ่ม มีเจ้าไว้เพื่ออะไรกัน
ส่วนไอ้ตัวไร้ค่าคนนั้น แม้ว่าครั้งนี้จะสอบไม่ผ่าน แต่ว่าเสด็จพ่อก็จะให้เขาสอบรอบที่สี่ รอบที่ห้า เขาอยากได้อะไรก็สามารถเอาไปได้ เจ้าทำไมถึงอยากที่จะช่วยข้าล่ะ
เพราะว่าเจ้าสำคัญมากนะสิ ไม่ว่าอย่างไร ข้าก็ไม่ให้เจ้าหมดสิทธิ์ในการสอบไปโดยเด็ดขาด
เจ้า
เพราะถึงอย่างไร พวกเขาก็เป็นสมาชิกในกลุ่มเดียวกัน ถ้าขาดสมาชิกไป1คน คะแนนรวมก็จะโดนหักไป20แต้ม ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ 20 แต้มนี้จะปล่อยให้หลุดมือไปง่ายๆไม่ได้
ไม่นึกเลยว่าเขาจะพูดว่าข้าสำคัญมาก ดังนั้นเขาต้องชอบข้าแน่ๆ ดึง ถ้างั้นเจ้า จะต้องกลับมาอย่างปลอดภัยนะ เอ๊ะ นี่เป็นการอวดความรักอันแสนหวานต่อหน้าข้าโดยตรงใช่ไหมเนี่ย
เมื่อล็อกเป้าแล้วก็ลงมือได้เลย แบบนี้ปลาก็จะสามารถถูกเสียบได้อย่างง่ายดาย รู้แล้วครับ องครักษ์ลูอิส ฮึบ ชุ้ง เออ จับไม่ได้สักที
เจ้าชายโจชัวอย่ากังวลไปเลยนะ ไหนข้าขอลองหน่อยจ้ะ
ชุบ